อคติเกี่ยวกับผู้หญิงไทยในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ สามารถทำให้การเดทออนไลน์เนี่ยยากมากขึ้นค่ะตอนนี้นะ แต่ยังมีวิธีที่คุณสามารถใช้เพื่อรับมือกับปัญหานี้ค่ะ และก็ทำให้ฝรั่งที่คุณคุยด้วยไม่หายไปค่ะนะ หลายคนบอกว่าถ้าบอกว่ามาจากประเทศไทยนะหายเลยกลัวกลัวมากนะ ตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ลองมาฟังดูข้อแรกค่ะ แสดงความจริงใจตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ การสร้างความเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ คุยแบบเปิดเผย ซื่อตรงและไม่เร่งรีบในการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม อย่าวิ่งนำความสัมพันธ์ เหมือนคุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง เขาก็คิดไปในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละค่ะนะ ช่วงแรก ๆ ควรให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนมุมมอง และการทำความรู้จักกันก่อนตัดได้ถึงความจริงใจของคุณค่ะ เขาไม่ได้โง่หรอกค่ะนะ ตัวอย่างเช่น ฉันรู้ว่าบางครั้งมีข่าวเกี่ยวกับผู้หญิงไทยที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะ แต่ฉันเชื่อว่าความจริงใจและการพูดคุยกัน แต่ฉันเชื่อว่าความจริงใจและการพูดคุยกันอย่างเปิดเผย จะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะ คุณพูดแบบนี้ไปได้เลยค่ะ เขาอาจจะไม่เชื่อในตอนแรกหรอก แต่ให้คุณพูดไปแบบนี้ก่อน ข้อต่อไปนะคะ ไม่พูดเรื่องการเงินตั้งแต่ต้นค่ะนะ คือจริง ๆ แล้วการทำความรู้จักกันเนี่ย ให้มันเป็นไปตาม step ที่เราเข้ากันได้จริงๆก่อน ส่วนเรื่องเงินทองแน่นอนฝรั่งหรือว่าผู้ชายเนี่ยเขามีความเป็นลูกผู้ชายเขารับผิดชอบ อะไรก็ตามที่เป็นหน้าที่ของเขานะ คุณก็ต้องทำความรู้จักวัฒนธรรมของเขาด้วย ไม่พูดถึงเรื่องเงินหรือการสนับสนุนทางการเงินในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะช่วยลดความหวาดระแวงได้ค่ะทุกคน คุณสามารถเน้นถึงสิ่งที่คุณมองหาในความรักความสัมพันธ์ เช่น การแชร์ความสนใจและประสบการณ์ในชีวิตค่ะนะเล่าเรื่องของคุณแลกเปลี่ยนกัน ไม่ควรรีบร้อนในการขอสิ่งของหรือเงินทองค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่าคุณสนใจในตัวเขามากกว่าเรื่องเงินนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน มันเป็น step ของการสร้างความสัมพันธ์ในวัฒนธรรมของฝรั่งค่ะ เขาจะไม่คุยขอเรื่องเงินกันก่อน แต่เขาจะเน้นว่าเขาสองคนเข้ากันได้จริง ๆ หรือเปล่า พอเขา commit แล้ว เรื่องนี้มันต้องพูดเขาพูดกันอยู่แล้ว ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ฉันสนใจในการสร้างความสัมพันธ์ที่เน้นความเข้ากันได้ เราจะไม่คุยเรื่องเงินตอนนี้นะคะ ให้เน้นคำว่าตอนนี้ไม่คุยนะคะ แต่ตอนต่อไปพอจริงจังแล้ว มันจะต้องคุยกันตกลงกันนะ ข้อต่อไปค่ะ สร้างการสื่อสารที่มีคุณภาพค่ะนะ เน้นการสนทนาที่เป็นประโยชน์และมีคุณภาพค่ะ แบ่งปันเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิต ความฝันหรือความสนใจของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้ฝรั่งเห็นว่า คุณเป็นคนมีชีวิตและมุมมองที่มีคุณค่า เช่น ฉันชอบที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ คุณมีสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ ชวนเขาคุยค่ะนะข้อต่อไปค่ะ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในการเดทของไทยค่ะนะหากเขาแสดงความสงสัยหรือความหวาดระแวงจากข่าวลือต่างๆนะ คุณสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจถึงความเป็นจริงว่า ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนก็เหมือนคนทั่วโลกที่ต้องการความรักที่แท้จริงค่ะ อันนี้คือ key นะคะ และคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องการความสัมพันธ์ที่มีความหมายค่ะนะตัวอย่างเช่นฉันเข้าใจว่ามีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับผู้หญิงไทยนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผู้หญิงไทยหลายคนก็มองหาความรักที่แท้จริงเช่นกันค่ะ ฉันเองก็ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจเช่นกันนะคะ แล้วคุณล่ะ เราถามเขาไปแบบนี้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้เวลากับความสัมพันธ์ค่ะนะบอกไว้แล้วความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาค่ะ พี่เคยเร่งรีบนะคะ แล้วมันทำให้ความรักของเราไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้มากขึ้นนะคะ ให้คุณไปดูในคอร์สที่ชื่อว่า Q&A for Online Dating ค่ะ ตรงนี้จะช่วยให้การเดทของคุณง่ายขึ้น ไม่เจ็บปวดและไม่เข้าใจผิดในความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุณต้องมีวิวที่ชัดเจนนะคะ เอาละมาดูกันว่าการให้เวลากับความสัมพันธ์เนี่ยเขาให้กันยังไงนะ การแสดงออกถึงความจริงใจและต้องใช้เวลา ปล่อยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่กดดันหรือเร่งเร้าค่ะ อันนี้คุณผู้หญิงไทยบางส่วนอาจจะมีนิสัยที่อยากปิดจ็อบไวอยากให้เขาแสดงความชัดเจนอะไรแบบ แสดงออกถึงความจริงใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่กดดันหรือเร่งเร้าค่ะ การให้เวลาช่วยสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในกันและกันเนี่ยจะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีพัฒนาการแล้วก็ไม่ทำให้ผู้ชายเขารู้สึกว่าเรา ไปคาดหวังกับเขา แล้วเขารู้สึกไม่สบายใจนะ ตรงนี้จะเป็นตัวผลักให้ผู้ชายไปจากเราได้ไวมาก โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ตัวอย่างก็คือฉันเชื่อว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาและความเข้าใจกันนะ คุณคิดแบบเดียวกันไหมคะ ถามเขาเลยนะ แสดงความจริงใจทุกช็อตที่คุณพูดนะ วิธีการเหล่านี้จะช่วยคุณรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดจากอคติเกี่ยวกับผู้หญิงไทยในวงการเดทเนาะ และช่วยให้ฝรั่งที่คุยด้วยเห็นความจริงใจและความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ตรงนี้เราต้อง work hard นิดนึง เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำเสียกันไว้เยอะ เราก็ไม่ไปกลับไปแก้อดีตไม่ได้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้คุณต้องศึกษาเรียนรู้ในการที่จะถามตอบ หรือว่า ไขข้อหรือว่าสร้างหรือว่าลบอคติของฝอที่เขามีกับผู้หญิงไทยเนี่ยด้วยตัวคุณเองนะ เราทำจากภาพเล็กๆของเราก่อน เราอย่าไปเอาเรื่องที่จะต้องไปแก้ตัวเป็นพัลวันว่าผู้หญิงไทยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ มันมีเคสเยอะมาก จนฝอเขาก็ เราไปล้างตรงนั้นไม่ได้นะคะ แต่เราใช้โอกาสในการที่เราสามารถ พูดคุยกับเขาเนี่ยลบอคติตรงนั้น มันต้องใช้เวลานิดนึง เราต้องอดทนค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากหาแฟนต่างชาติ เราก็ต้อง ใช้ความพยายามมากขึ้นนิดนึง เพราะมันต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมและอายุต่างกันด้วยค่ะทุกคนนะ ประสบการณ์ต่างๆก็ต่างกันด้วย เราก็ทำความเข้าใจนิดนึง